โอเคครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการโหลดเซิร์ฟเบต้านะ โอเคเบต้า ไปเข้า Play Store กัน เตรียมไปที่ Car Parking นะ ไป หน้าตาตอนแรกของทุกคนเนี่ยมันจะไม่มีเบต้าตามหลังใช่ไหมครับผม ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างนะ ไอหาคำเกี่ยวกับไออันเนี้ยที่เกี่ยวกับไอเบต้าเนี่ยทุกคนให้หานะ เนี่ยเช่นของผมเนี่ยสมัครไปแล้วมันจะเขียนว่าคุณเป็นผู้ ทดสอบรุ่นเบต้าเนี่ยไอตรงเนี้ยหาแนวเนี้ย หาคำแนวเนี้ยให้เจอครับผมแต่ตอนแรกของคนที่ยังไม่สมัครเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นคำนี้นะ เนี่ยมันจะมีเงื่อนไข เนี่ยอยู่ช่วงน่าจะช่วงใกล้ๆเกี่ยวข้องกับเกมนี้นี่แหละอยู่ข้างบน เนี่ยอยู่ตรงนี้ ครับผมนะตรงนี้ใครที่เลื่อนมาตรงนี้หาตรงนี้เจอแล้วนะ ให้กดไปที่ตรงเห็นไหมเห็นคำว่าออกปะ ตอนแรกของคนที่ยังไม่สมัครเนี่ยมันจะมีน่าจะเขียนประมาณว่าให้สมัครมั้ง ถ้ากดสมัครไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้น ตรงข้างล่างอันนี้นะ เนี่ยเห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวเรากดผิด มันจะขึ้นไอ้ข้างล่างตรงดาวน์โหลดของเราเนี่ยมันจะเขียนประมาณว่าคุณต้องรอเข้าเซิร์ฟเบต้าอะไรประมาณเนี้ย2-3 นาทีประมาณนั้น พอผ่านไป 2-3 นาทีเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นมาให้อัปเดตนะ ใครที่อยากจะอัปเดตก็อัปเดตแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟเบต้าได้ครับผม ผมเนี่ยอยากจะเข้าเกมให้ดู คนที่อัปเดตแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ซึ่งมันก็มี map มาใหม่ นิดหน่อยอันนี้เสียงรถจะดังหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้จะปรับเสียงยังไงเหมือนกัน เสียงรถในเกมดังมาก ครับผมประมาณนี้ ในหลังจากนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะเพราะว่าเสียงเกมเนี่ยมันดังกว่าเสียงผมพูดอีกนะ ตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงผมด้วยซ้ำไปนะครับผม โอเคเข้าใจนะ ไปครับผม โอเคตอนนี้ผมก็เข้าแมปแรกนะ แมปแรกเป็นแมปใหม่ครับผม นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะตอนนี้ที่พูดอยู่ เพราะว่าเสียงเกมมันดังมาก ใครที่อยากมาเลาะเนี่ย ใครที่แบบโหลดเสร็จแล้วอยากมาเลาะก็มาเลาะได้นะ แต่รู้สึกว่ามันจะหน่วงๆหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ยังไงอะกราฟิกมันจะเยอะขึ้นมาก แล้วก็ทำให้เกมมันรู้สึกหน่วงๆไปหน่อยนะ ส่วน map ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จะมีแค่ตรงนี้มาใหม่ เป็นพื้นที่ใหม่นะครับผมตรงนี้ ก็จะมีทางเป็นทาง ดินลูกรังมาให้ขับเล่นนะ เดี๋ยว ตัดไปตอนที่ว่าผมไปถึงตรงนู้นเลยดีกว่าครับผม โอเค let's go โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงโซนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็คือมาถึง โซนใหม่เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นโซนตรงนี้นะ โซนใหม่ที่ เป็นโซนแบบแมปดินแบบเนี้ย เนี่ย เป็นแมปดินบอกเลยว่าโซนนี้ขับยากมาก เพราะว่าผมลองมาเลาะแล้วรอบหนึ่งนะ